ครับเทคนิคมอเตอร์นะ วันนี้อยู่งานเปลี่ยนฝาหม้อน้ำนะครับผม อ่า TOYOTA VIOS นะครับ หม้อน้ำคือฝาบนนะครับ อ่า แตกมานะครับผม นี่ฮะ ฝาบนแตกมานะครับนี่ฮะ ก็เปลี่ยนฝาหนึ่งข้างนะครับ จัดให้เป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ ทนๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทีมช่างเราเดี๋ยวก็กำลังจะประกอบใส่นะครับ เดี๋ยวมามาดูกันว่าใส่แล้วเป็นยังไงครับผม ตอนนี้ก็ใส่หม้อน้ำไปภายในแล้วนะครับผม ติดตั้งหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ติดตั้งท่อนะครับ ท่อน้ำเข้าออกนะครับผม แล้วก็ ใส่คูลแลนต์นะครับ แล้วก็ทำการ test หม้อน้ำสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งหม้อน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ทำการไล่อากาศอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า step แรกแล้วก็ ให้เครื่องมัน warm ให้มันอุ่นดีๆก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดฝาไล่อากาศอีกรอบนึงแล้วก็จบงานนะครับ โอเค ก็เท่านี้ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ